เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม เว็บไซต์สำหรับเผยแพร่สื่อของ Toyota ได้เปิดเผยถึง Roadmap ในการพัฒนาแบตเตอรี่ขั้นสูง และแผนสำหรับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจเนอเรชันถัดไป โดยค่ายอ้างว่าจะสามารถเดินทางได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคของแบตเตอรี่ Solid State ที่จะมีระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จในอนาคต โดยแผนการพัฒนาแบตเตอรี่ของ Toyota นั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง แบตเตอรี่แบบ Performance Lithium Ion แบตเตอรี่เชิงประสิทธิภาพ โดยจะถูกใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าเจเนอเรชันถัดไปของ Toyota ที่จะถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก โดยประสิทธิภาพของชุดแบตเตอรี่ดังกล่าว สามารถเดินทางได้ไกลมากกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไมล์ หรือ แปดร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ สามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบ นาที และลดต้นทุนการผลิตลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับชุดแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของค่ายอย่าง Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ สอง แบตเตอรี่แบบ Popularization Lithium Iron Phosphate ชุดแบตเตอรี่คุณภาพสูงในราคาประหยัด สำหรับชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวจะมาพร้อมกับระยะทางการขับขี่ที่ไกลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงต้นทุนในการผลิตลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ที่ใช้ใน Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ สามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบ นาทีหรือน้อยกว่า โดยคาดว่าจะออกสู่ตลาดภายในปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สาม แบตเตอรี่ High Performance Lithium Ion หรือแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง ชุดแบตเตอรี่ที่เหนือกว่าแบบ Performance สามารถบรรลุการขับขี่ในระดับ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ไมล์ หรือมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชาร์จ สามารถชาร์จไฟด้วยความเร็วสูงจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาที ขณะที่ต้นทุนนั้นจะถูกกว่าแบตเตอรี่ชนิด Performance อยู่ราว สิบเปอร์เซ็นต์ โดยชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวจะถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนแบตเตอรี่แบบ Solid State จากข้อมูลล่าสุดของ Toyota ได้ข้ามผ่านอุปสรรคด้านอายุการใช้งานของแบตเตอรี่แล้ว เป้าหมายต่อไปคือการนำชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการผลิตจำนวนมาก โดยค่ายตั้งเป้าสำหรับผลิตในเชิงพาณิชย์ไว้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบแปด โดยจะให้ระยะทางการขับขี่ไกลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับชุดแบตเตอรี่ Performance ซึ่งระยะทางนั้นจะอยู่ที่ราว หกร้อยยี่สิบเอ็ด ไมล์ หรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชาร์จ โดยใช้เวลาในการชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า สิบ นาที ซึ่งจะได้ว่าเป็นเวลาที่รวดเร็วอย่างมากเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามแผนดังกล่าวของ Toyota นั้นมีระยะเวลาราว สาม ปีนับต่อจากนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานในสถานการณ์การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน จุดนี้อาจทำให้ Toyota เสียส่วนแบ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าให้กับคู่แข่งไปแบบง่ายดาย กดไลค์และกดติดตามช่องของเราเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลก